ครับจะมาพูดเรื่องเวรกรรมนะครับวันนี้แบบมีสาระสักหน่อยนะครับ เวรกรรมนี่ก็คือว่าพวกที่แอบแซบกัน คนมีผัวมีเมียแล้วคนมีลูกมีเต้าแล้ว ก็ไปร้อยเอากัน บาปกรรมมันมีเด้ครับบาปกรรมมี บาปกรรมมันมีบางคนมีเมียแล้วก็ไปร้อยก็มี เออบางคนนี่ โอ้ยมันมันเป็นยังไงที่นอกบางทีมันใกล้ๆนะครับนี่ บางคนน่ะคิดว่าเจ้าของ เออ เขามีผัวแล้วเออ บางคนสำหรับผู้หญิงนะบางคนสำหรับผู้หญิง บางคนสำหรับผู้หญิงก็ คิดว่า เออ โอ้ยเนาะ บางคนก็คิดว่าเขามีเมียแล้วเออโอ้ยเนาะเขาเขามีเมียแล้วสินะ เออมีเมียแล้วกลับไปร้อยเขาปะเนี่ยแล้วมารู้ที่หลังปะเนี่ยว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีผัวแล้วสิได้บาทมีไงเนี่ยสำหรับมียิงอืม ก็ไปร้อยสี่กันก็มีหลายบาปกรรมมันมีเด้คนเฮาน่ะ มันเขาเจ้าของบ่เขาเจ้าของเขากับลูกกับเต้าเจ้าของที่ฝากไว้ บาปกรรมมันมีอีหลี บ่บ่แม่นศาสนาได้ศาสตร์นี้ละ สิเป็นว่าบ้าบ่บอก็มี ซุ่มไปร้อยสี่กันเนี่ยอีหลีครับ พวกใดมีไปร้อยกันปึ๊บเออไปร้อยมึงนี่ปึ๊บบัดได้แท้บาปกรรมมันมีเด้ครับผม เออ เบิ่งเอารถบ่เจ้านี่มันสิเป็นลักษณะจังซี่ล่ะเออ ใจเย็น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 เหียก็สิออกมาบางกี่แล้วนี่ เอาละเอาละเออนี่แหละครับมันคือเวรกรรมเออซุ่มไปร้อยสี่กันมันสิเป็นจังซี่ล่ะ เอาละ
ปกตกหน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยมันสีเว้ย
ฝากไว้นะฝากไว้แค่นี้พอสำหรับคนเนี่ยก็เจ้า อ่ามามาบ่อยไกลก่อน
อย่าแอบแสบเด้อ
ไอ้แอบแซบคือว่าเวรกรรมมีได้แม่นว่าเจ้า
อย่าแอบแสบ
บ่แม่นซ่านนี่ก็มันบ่มีหรอกซ่าหนามันซ่านนี่เด้ครับสิฝากไว้สำหรับซุ่มร้อยสี่กัน
เออ อย่า
ซุ่มมีลูกมีผัว
อย่าอย่าอย่าไปหาเฮ็ดจังซั่นครับคือร้องบ่แม่น
ซุ่ม ซุ่มมีผัวกับแม่นอยู่ซุ่มมีเมียกับแม่นอยู่เออซุ่มใดมีผัวแล้วก็อย่าไปลอยมันบาปกรรมเด้
อืม มันบาปกรรมครับจะไปหาเฮ็ดจังซั่น
เอออย่าไปหาเฮ็ด ซุ่มใดรู้ว่าเขามีผัวแล้วผู้ชายกันนี่สู้ก็อย่าไปลอยเอาเมียเขา
เนี่ย
มันบ่ดีสิบอกไว้
แม่นแท้ๆเลย
มันบาปกรรมเด้
แม่นแท้ๆพวก
บางทีนี่มึงไปลอยสีเมียเขาเขาสิลอยสีเมียมึงคือกัน
เออ เขา เขาเรียกสีเมียแหละ
เออมันบาปกรรมมันบาปกรรมเขาเรียกว่าบาปกรรมซ่านนี่เด้
บาปกรรมมันโมเมนโมเมนแนวจะไปหารอยแสบรอยเสื่องกัน
บ่ถือว่า มันบ่แม่นแนวมันบ่แม่นแนวมันคือเป็นตั้งแต่ใดเท่าใดเขาเรียกว่าเวรกรรมบาปกรรมมันสิมาท่านเด้บ่แม่นซ่านาดอกซ่านนี่ละมันว่า
สัตว์
บ่เขาบ่เขานำเลี้ยงนึงกับเลี้ยงนึงเออนี่เขาว่าเป็นเวรเป็นกรรมแต่ว่ามึงอยากมีบ่
เฮ้ยฮะ
อยากอยากบ่
มัวครับ
อยากมีนำเขาอ่ะ
มัวอยากมีครับ
หักเมียผู้เดียว
ครับ
เออนี่ตาหักนี่คนรักครอบครัวได้นี่เงินเบี้ยเลี้ยงได้สองพันนี่แต่โอนให้เมียเท่าไหร่พันเก้า ไม่ใช่พันเก้าพันแปด โอนให้เมียเท่าไหร่
ก็บอก
เออสำหรับเช้านี้ก็ไม่ยังไรเนาะเจ้าเนาะซกมาได้
เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศ
บรรยากาศนะครับผมโอ้ไต
โอ้ย
เออตึกปากโดดลงมาในตายบนแนวสะพานเนี่ย
บ่ตายครับ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
เรือมาครับผมดิ
เรียมาหับเลยบ่ตาย
<laughs>
ร่างกายดีส่งมือใดกูเนี่ย ส่งมือใดเจ้า
วันที่ยี่สิบครับ
แปดแสนเลขนับวันที่สิบสองวันฉลองกับวันที่สิบสี่หลังจากแล่นแล้วก็ พ่อหอมปากหอมคอเอาเอาไว้ซ้ำนี้นะครับผมฝากกดติดตามช่องยูทูบมันฉลองกันได้จ้า
หายนะครับ
สวัสดีครับ